ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่รับชมรายการ YouTube Channel ใน ช่องของ บ้านสวนสองเรานะครับ วันนี้ก็คงเป็น คลิปที่ 7 แล้วครับที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เมื่อวานเราได้พูดถึงหลักการและเหตุผลในการที่จะเข้าร่วม โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับวันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด และขั้นตอนที่ ผมเองได้เข้าร่วมกับทางโครงการนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราไปทำ MOU ก็คือพิจารณาข้อตกลงในใบสมัคร ทางเจ้าที่ของเกษตรอำเภอมะขามก็ได้ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับของผู้เข้าร่วม แล้วก็รายละเอียดของ เอกสารนะครับที่ ประกอบการสมัคร คุณสมบัติหลักๆก็คือ 1 เกษตรกรจะต้อง มีที่เป็นของตัวเองนะครับ มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับสปก.หรือทบท.5 นั้นมาร่วมโครงการไม่ได้นะครับ หลักการที่ 2 ก็คือ ผู้ร่วมโครงการนั้นจะต้องจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 โซนนะครับโซนแรกก็คือต้อง ให้ทาง โครงการนั้นขุดบ่อตามอัตราส่วนของ พื้นที่ที่เข้าร่วม ก็แบ่งพื้นที่โครงการออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนะคือระดับแรกก็คือ ในส่วนของ พื้นที่ 3 ไร่นะครับพื้นที่ระดับที่ 2 คือ 4 ไร่ ระดับที่ 3 คือพื้นที่ 5 ไร่ด้วยกัน มีแค่นี้ฮะเพราะฉะนั้นโครงการที่มีพื้นที่เล็กกว่านี้ หรือพื้นที่มากกว่า 5 ไร่ขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่ได้รับการพิจารณาก็จะแบ่งเป็นรุ่นนะฮะเป็นรุ่นกันแบบรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับของผมก็อยู่ในเฟสของ 3 ไร่คือรุ่นเล็กความจริงพื้นที่ของผมมีทั้งหมดเนี่ยมัน 4 ไร่ครึ่งก็จริงแต่ว่าผมเอาเข้าโครงการ3 ไร่นะคือในส่วนที่ต้องพัฒนา โดยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขก่อนนะครับเงื่อนไขที่ 2 ก็คือเรื่องของการอนุญาตให้ โครงการนั้นขุดบ่อ ตามพื้นที่ที่บอกเมื่อกี้นี้ครับตามอัตราส่วน พื้นที่เล็กก็บ่อเล็กนิดนึงกลาง ก็ขยับขึ้นมาหน่อยส่วนพื้นที่5 ไร่ก็จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ ก็จะมีปริมาณการกักเก็บน้ำค่อนข้าง จะเยอะของผมเนี่ยปริมาณกักเก็บน้ำเนี่ยอยู่ที่ 2,100 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็คิดเอานะครับกว้างยาวเท่าไหร่โดยประมาณนะประมาณ29 เมตรคูณ32 เมตรโดยประมาณนะครับที่ขุดแล้วก็ลึก 5 เมตรนะก็ทำเบิร์มคือส่วนกว้างของขอบบ่อเนี่ยประมาณ 3 เมตรด้วยกันเพราะฉะนั้นก็กันดินสไลด์กันดินถล่มนะครับ นะข้อกำหนดอันนี้เป็นของพด.ครับที่พัฒนาที่ดินเขาเป็นคนกำหนดนะครับ หลังจากนั้นที่ ต่อมาก็คือเจ้าที่ของพด.เป็นหน่วยงานแรกเลยนะครับที่พอพิจารณาแล้วเราผ่านโครงการเนี่ยพด.ก็จะเข้ามาสำรวจพื้นที่ ตอนนั้นยังไม่ผ่านขอโทษทียังไม่ผ่านก็ต้องมาสำรวจพื้นที่ก่อนว่า ให้พื้นที่เราเนี่ยสามารถกักเก็บน้ำได้ไหม นะครับไม่ใช่ขุดไปแล้วน้ำแห้งกักเก็บน้ำไม่ได้อันนี้เขาก็จะมีปัญหาเขาจะมีการสำรวจทางธรณีวิทยานะครับสำรวจว่าชั้นดินของคุณเนี่ยสามารถเก็บน้ำได้หรือเปล่า โครงการนั้น มันถูกต้องตามระเบียบข้อกำหนดเขาหรือไม่นะครับแล้วก็มีเจ้าที่มาลงพื้นที่ดู สำรวจแล้วเก็บข้อมูลไปนะครับแล้ว สุดท้ายก็องค์ประกอบอื่นๆที่เจ้าที่เขาพิจารณาตามเงื่อนไข พอเราได้ผ่านการ คัดเลือกแล้วเนี่ยก็จะมีการ เรียกไปพูดคุยประชุมร่วมกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างที่บอกนะครับมีกรมปศุสัตว์กรมประมงนะกรมส่งเสริมการเกษตรธกส. กรมวิชาการเกษตรนะครับพด.ก็ประชุมร่วมกันกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในจันทบุรีอย่างที่บอกนะมีอยู่3ราย3 รายแค่นั้นเองนะก็นั่งประชุมกันในห้องประชุมที่กระทรวงของเกษตรอำเภอมะขามนะครับก็ทำความเข้าใจชี้แจงกันถึงขั้นตอนรายละเอียดของแต่ละหน่วยงานจะเข้ามาบูรณาการเข้ามาช่วยเหลือ support ในส่วนของเกษตรกรอะไรบ้างในแต่ละ หน่วยงานนะครับ อย่างที่บอกนะครับอย่างเมื่อต้นๆเราบอกว่าพอดอเข้ามา บริหารเรื่องการขุดสระเป็นอันดับแรก พอขุดสระเสร็จปุ๊บเป็นหน้าที่ของกรมประมงเข้ามาดูแลในการตรวจค่าวัดค่าน้ำค่า pH ค่าอัลคาไลน์ก็แล้วแต่ในน้ำ เพื่อให้ความเหมาะสมในการที่จะปล่อยปลาพันธุ์ปลาซึ่งประมงเขาจะเป็นคน support เรื่องพันธุ์ปลา ครับแล้วก็กรมปศุสัตว์ก็จะ support เรื่องของ พันธุ์ไก่ ที่เราเลือกก็คือไก่พันธุ์ไข่ นะครับกรมป่าไม้ก็จะให้พวกป่าไม้ป่าไม้ยืนต้นต่างๆมาปลูกนะครับ มีกรมวิชาการเกษตรก็ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีด้านการผลิตด้านเกษตรกรรมนะครับ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งคือพอดอก็จะให้ก็คือในส่วนของหญ้าแฝกปลูกเอาไว้เพื่อกันดินถล่มกันดินสไลด์นะครับ ก็มีปอเทืองในการปรับปรุงพื้นที่ ให้ถั่วเม็ดถั่วพร้าให้ปุ๋ย อินทรีย์ประมาณตันหนึ่งนะครับแล้วก็มีของตัว EM นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีเรื่องความองค์ความรู้ที่เราได้รับการ ส่งเสริมนะแนะนำให้ตลอดเวลาของโครงการที่เราไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เข้าไปคุยปรึกษาหารือกันนะครับหรือเขาจะส่งเราไปอบรมไปให้ความรู้ในการที่ตอนเวลาที่เราก็ออกงานเกษตรนะครับคล้ายๆเกษตรแฟร์แต่ว่าเล็กๆกว่านะก็เรียกว่า Field Day นะครับแล้วก็รวมกับ รายการคลินิกเกษตรนะครับ อันนี้คือขั้นตอนนะครับที่ ถึงเวลาเจ้าที่เขาก็จะ ประเมินแล้วก็เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่เรานะครับแล้วก็ว่ากันตาม step แรกก็คือพอดอเข้ามาขุด จ้าง ผู้รับเหมาเข้ามาขุดสระ ประเมินนะครับเสร็จแล้วพอขุดสระเสร็จก็มีการตรวจรับงานส่งมอบงาน นะ นี่คือขั้นตอนที่เริ่มตาม step นะครับพอดอทำงานเรียบร้อยปุ๊บก็มอบพันธุ์ปอเทืองมาให้ตอนนี้ผมก็ลงปอเทืองมาเรียบร้อยในพื้นที่ทั้งหมดประมาณ3ไร่นะครับอีกหน่อยประมาณสัก 40-45 วันหลังจากนี้ไปก็ ท้องทุ่งก็จะเป็นด้วยเหลืองอลามด้วยปอเทือง ซึ่งมันเป็นการวิธีการในการที่ จัดการบริหารเรื่องดิน เพราะว่าดินเราเป็นก้นบ่อนะฮะเอามาถม เสร็จแล้วมันไม่มีธาตุสารอาหารอะไรเพราะฉะนั้นวิธีการทางเกษตรก็คือเอาปอเทืองมาลง เมื่อดอกโรยเขาก็มีการตัดไถพรวนเพื่อเพิ่ม ธาตุอาหารในดินนะเพื่อใช้ในการเพาะปลูกในการต่อไปนะครับ ปอเทืองถั่วพลานะครับตอนนี้แล้วส่วนอื่นของผมมันก็เริ่มลงก็คือในส่วนของ มีชะอมนะครับ ลงเป็นแนวกันชนนะแนวรั้ว ปลูกร่วมกับทางของหมาก นะเรียกวันก่อนก็ลงมะพร้าวไว้เรียบร้อยมะพร้าวน้ำหอมนะรอบบ่อกับ กล้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะ เทสต่อไปเนี่ยผมก็จะพาไปลงพื้นที่จริง ดูพื้นที่จริงซิว่า ในพื้นที่3ไร่ที่ผมเข้าโครงการนะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ออกมาแล้วดี สวยไม่สวยจะพาไปชมพื้นที่จริงนะครับ แล้วก็ดูว่าเราได้มีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่จริงไปขนาดไหนแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็คงขออนุญาตที่จะสรุปสั้นๆเพียงแค่นี้แล้วก็ เช่นเคยนะก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ทุกท่านได้ติดตาม YouTube Channel ในช่องของบ้านสวนสองเรามาตลอดนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามกันตลอดไป วันนี้ก็คงขอขอบคุณพรุ่งนี้จะลงพื้นที่จริงในดู พื้นที่ในการพัฒนาปรับปรุงตามแผนงานของเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ